ไม่ค่อยชอบฝั่งพี่อั้มเหมือนกันจะกลัวแบบจะมีปัญหาตีกันไหมคะ
หนูว่ามันผ่านไปแล้วอะค่ะแล้วก็ อย่าแบบ มาตีกันหรือว่าเอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็ ทำงานแล้วก็ happy กับชีวิตตอนเนี้ยนะคะแล้วก็เราก็มาใน step ที่เราเขาเรียกว่าอะไรอะ ตั้งใจมากๆในการทำงานแล้วก็มีวันเนี้ยนะคะก็เลยเรื่องอดีตเราก็ไม่อยาก จะไปคิดแล้วอะ
แล้วกับทางพี่อั้มเองเรามีคุยกับเรื่องนี้หรือยังคะ
ไม่มีค่ะแต่วันนั้นคุยกับพี่อั้มแป๊บเดียวคุยพี่อั้มน่ารักมากนะคะถามถึงน้องหมาหนูด้วยเหมือนที่หนูลงรูปถามถึงปาเต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เรากับพี่ แล้วถ้าต่อไปจะมีงานคู่กับพี่อั้มอีกเราจะกล้ารับอีกไหมคะ
หนูกล้ารับนะก็หนูรับไปแล้ว <laughs>
มีคุยกับพี่ก้าวบ้างไหมคะว่าบอกว่าเกิดข่าวอย่างนี้ขึ้นมา งานเขาทำภาพอีกเหมือนกัน
พี่ก้าวอาจจะเป็นคนตลกตลกปะคะลงแบบ ลงวิดีโอคลิปเสียงลงรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องไปถาม ผู้จัดการของหนูพี่ก้าวเอง
มาย้อนกลับไปถามถึงแฟนคลับนิดนึงเราแบบไม่ได้มีความทำความเข้าใจกับแฟนคลับปะคะว่าเอออย่าไปโจมตีเขาหรืออะไร
คือหนูไม่อยากแบบพูดขึ้นมาหรืออะไรเลยค่ะเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรการที่เราไปให้ความสนใจอะไรพวกนี้มันจะเป็น มันเหมือนทำให้ดังขึ้นนะคะทำให้เป็นเรื่องเป็น topic ขึ้นแต่ที่จริงแล้วมันไม่มีอะไรเราก็เลยแบบ ปล่อยให้มันผ่านไปดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
เหมือนหลายคนมองว่าเรื่องเก่าๆก็ยังแบบว่ามันผุดขึ้นมาอีก
ยังขุดกันอยู่
หนูก็เคลียร์แล้วนะใครจะขุด <laughs> หนูไม่
ค่ะก็คือเราไม่ได้อึดอัดใช่ไหมคะที่จะทำงานร่วมกัน
มีค่ะ รับค่ะวันนั้นรับงานเรียบร้อยรับตังค์แล้วด้วยค่ะ <laughs>
ใหม่แล้วพี่ก้าวให้กำลังใจ
พี่ก้าวเขาอยู่เคียงข้างหนูตลอดนะคะไม่ว่าคือ เอาจริงๆชีวิตหนูคนที่อยู่ข้างๆแล้วก็ออกตัวแทนหนูเนี่ยมีไม่เยอะหรอกค่ะแล้วก็คือผู้จัดการหนูเนี่ยก็เริ่มมาก็มีพี่ก้าวเลยนะคะเขาก็เห็นหนูมาตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณนะคะใช่แต่ว่า ถ้าถามเรื่องของว่าลงเหน็บแนมหรือลงอะไรไหมเขาลงรูปหนูเป็นประจำอยู่แล้วค่ะแต่ว่าถ้ายังไงถามเจ้าตัวเองเพื่อความสบายใจ
ณ ทุกวันนี้แล้วถ้าสมมติว่าเจอพี่เอตามงานเรามีเข้าไปคุยพูดคุยได้ปะคะ
ได้นะคะได้นะคะเป็นเด็กเราก็ต้องหวัดดีแต่ไม่รู้จะคุยอะไรปะคะโอ้โหผ้าขาวขนาดนั้นแล้วเลย
ทำไม <laughs> ไม่มีอะไรเนาะ
<laughs>